สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราเหมือนเดิมกับช่อง
I am NaDa เย้ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มกัน
สุ่ม
ใช่เป็นกล่องสุ่มของ
ไลล่าซ
ใช่ LiiLa's Zoo เป็นกล่องสุ่มตัวใหม่ใช่ไหม
ู ใช่ค่ะ
กล่องสุ่มตัวใหม่แต่ก็เหมือนจะ collab กับทาง Baby T ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มา collab กับทาง Baby T ก็จะเป็นตุ๊กตาคล้ายๆกับ Baby T เลยเหมือนกันมีการสุ่ม
แต่แค่600%
แต่ชุดนี้คือ 600% เลยเหรอ นั้นมันก็ต้องตัวใหญ่สินั้นเอามาเลย โอเค โอ้
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย
อันนี้คือ600%เขาเขียนไว้นะคะ
อันนี้ 600% เลยนะคะ
แล้วเราซื้อมา 1,290 บาทนะคะ
290อันนี้ก็เป็นราคาที่แบบว่าจับต้องได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นขนาดที่ว่า ใหญ่นะก็สมราคานะคะใช่ไหมคะเพราะตัวอื่นเราก็ซื้อมาก็หลัก600อยู่แล้วนะใช่ไหม500 600อยู่แล้วโอเค
นี่เทียบกับมันนี้
ไหนขอดูหน่อยแบบว่ามันเป็นแบบไหนบ้างไหนมันมีตัวอะไรบ้างที่พิเศษพิเศษมีไหม ไหนดูซิ
เศษคือตัวกระต่ายนะคะ
โอ้
กับ
มีตัวกระต่ายโอ้ย
อีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรไม่รู้นะคะ
secret ดอเป็น secret 2
Secret
เป็นกระต่าย
ตัว
อันนี้น่าจะ super secret อันนี้น่า secret
โอ้ นั้นทั้งหมดมันก็มี10ตัวเลยใช่ไหมทั้งหมด10 ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เอาไง มาลุ้นกันเลยไหม มาลุ้นกันเลยไหม
โอ้ โอเคนั้นเรามาลุ้นกันเลยไหมโอเค
อ่า
เรามาลุ้นกันเลยไป
คัตเตอร์อยู่ไหน
โอเคเดี๋ยว ให้ป๊าป๊าแกะให้แล้วกันนะโอเค มาเดี๋ยวป๊าป๊าแกะก่อนโอเคไป
ป๊าป๊าก็แกะให้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไร
โอเค ข้างในมีการ์ดไหมมีการ์ดแบบ Baby Three ไหม
แต่เราจะไม่ดูไง
ได้ แต่เราไม่ดูนะถ้ามีการ์ดเราไม่ดูนะเราเอาของขึ้นมาเลย
เอากล่องมาให้หมามาดิ
ไม่ต้อง
หมามาอยากรู้ว่ามีการ์ดไหม
เอ้ยเราไม
ห้ามดูห้าม่ดู
แต่มาก็เห็นสิ
ห้ามดู
มาเห็น โอเค
แล้วเราจะจับ
เฮ้ยแต่ตัวใหญ่มากเลยนะ
เฮ้ยใหญ่ใหญ่นะโอ้โห
เราจะจับดูก่อนว่า
น้องๆที่อยากได้ตัวเต็มเต็มแล้วก็ใหญ่ๆแบบนี้นะคะไปเลือกหาซื้อได้นะจ๊ะ
เฮ้ยป๊าป๊า
ชื่อว่า
ได
ไลลาซูนะ
ซู 600%
ป๊าป๊า
600% นะจ๊ะ
หัวมันแบบว่าไอเนี่ย
เป็นหัวกลมหรือหัวอะไรอ่ะ
หัวแบบไหนอ่ะ
มีหูไหมมีหูไหม
เป็นแบบไหนอ่ะ
ตรงนี้นุ่มๆนะน่าจะเป็นหัว
เอาหัวขึ้นให้ดูดิลูก
เฮ้ยเอาจริงเหรอ หัวใครหัวตุ๊กตาหรือหัวหนู <laughs>
อันนี้น่าจะเป็นขาเนี่ย
อ่ะมา มายื่นมือตัดให้หน่อยสิ
ไม่มันมีรอยฉีกได้
ฉีกได้ฉีกเลยลูก
หรือเปล่าน่ะมีรอยฉีก
มีรอยฉีก
แต่แลนแทนแท
อันแต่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 
เราห้ามดู
แต่
อยากได้ตัวไหนก่อนชี้ไปก่อน
นะ
ฉีกก่อน
เรามาลุ้นกัน
เราลุ้นนะ ว่าใครจะถูก
มา ว่าจะได้ตัวที
อยากได้ตัวไหน
นาดาตัว
่
หนูคิดว่าหนูได้ตัวนี้กับตัวนี้เลย
ไหน
มาว่านะตัวที่สองนะ
มาม่าว่าตัวนี้ใช่ไหม
เอาเลือกกันคนละสอง
ป้าว่าพัดชอบตัวนี้
แล้วก็ตัวที่ป้าชี้นะ
มาม่าป๊าป๊านาดา
โอเค
โอเคบ๊าบ้า
มาลุ้นกันแล้วน้องๆก็ลุ้นกันไปด้วยนะลองดูว่าตัวไหนนะแพน
มาลุ้นกัน 1 2 3
ไอ้แป๊บนึงเผื่อน้องๆอยากลุ้นด้วยอ้าว
เฮ้ย มีเท้าตรงนี้เท้า
เฮ้ยมีเท้า เฮ้ยจับมาเจอเท้าเลยเหรอ
มันต้องมีเท้าตัวเปล่า
ตรงนี้หูเหรอ
เอ้ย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 
หน้าเห็นไหม
หัว
ตัวอะไรอ่ะ
แกะเลยแกะฉีกใหญ่ๆอย่าเพิ่งเห็น
ใช่ป่ะ
เอ้ยตัวใครถูกมาถูก เฮ้ยสวยอะ สวยสวย
ช้าง
เฮ้ย
ช้างเหรอ
ไม่ใช่ช้างวัว
อุ้ยน่ารักออกมาถูก
อุ้ยลูกสวย สวย
น่ารักน่ารักไหนดูดิคะหันหน้าเต็มๆให้เพื่อนๆดูหน่อย
เฮ้ยตัวใหญ่มากเลย
อุ้ยน่ารักตาสวยด้วยนี่ตาน่ารักด้วย
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยนาดา
ตาน่ารักแล้วก็มีตาที่เป็นรูปอะไรนะที่เป็นดอกไม้อะข้างในเหมือนที่พี่ข้าง้
ได้ตาน่ารักค่ะ โอ ย
พี่อะไรนะที่เราดูวันเนี้ย
พี่อะไรชื่อพี่อะไร
พี่อะไรนะ
พี่แป้งเพื่อนพี่แป้งชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ใช่พี่แป้งนะเพื่อนพี่แป้งอะ
เพื่อนพี่แป้ง
ชื่ออะไรนะชื่อพี่อะไรนะ
โอ้ยสวยอ่ะเฮ้ยน่ารักจริงๆดูดีหน้าแบวมากเลยทุกคนโอ้ยยังไงก็คลิปนี้ก็
เอาไปนั่งกอดให้เพื่อนๆดูหน่อย
อย่าลืมกด
ไลค์ แชร์
และกด Subscribe
ใช่ให้เราด้วยนะคะ
ให้เราด้วยนะจ๊ะและใครที่ชื่นชอบนะ
ให้เพื่อนๆดูหน้าอีกทีนึง ครึ่งตัวได้เลยเนี่ย
เป็นตุ๊กตาแบบนี้นะก็
อุ้ยอ๋อ น่ารัก
มาลุ้นมาสุ่มกันได้นะนี่นะก็ตัวนี้เลยเดี๋ยวป้าให้ดู
น่ารักน่ารัก
ทำไมดูใหญ่จังเลย
อุ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากนี่นะไลลาซู
ดูเทียบดิ เพื่อน
600%
แบบไอ้ตัวนู้นน่ะที่เต็มตัว
อ่ะเทียบ ให้ดู
เต็มตัวให้เพื่อนๆดู
เทียบ
ตัว
หวยไม่ถึง
คือ
นู้นค่ะ
เลย
ตัวนู้นนะคะตัวนู้น
ใหญ่มากคือเราจะบอกไว้ว่า
อันนี้กิ้งตาได้ไหมไม่ได้
เราอ่ะซื้อมาคือคอลเลกชันละหนึ่งตัว
เอาตัวนู้นสีส้มอะค่ะมาเทียบ
ใช่ไหมเราซื้อคอลเลกชันละหนึ่งตัวนะ
ดู
ดูเห็นไหม
แล้วคลิปต่อไปก็ค่อยมาติดตามกันนะคะว่าเราจะซื้อตัวไหนมาอีกนะคะ
เฮ้ยตัวนี้เกือบเท่าแล้วค่ะเกือบเท่าแล้ว
ใช่เราซื้อตัวไหนมา อันนั้นตัวอะไรนะ
ลาบูบู
อันนั้นคืออะไร
ลาบูบูเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ลาบูบู
อะไร อันนั้นคืออะไร
อะไรตัวอะไรนะ
มันคือคาปิบา
อ๋อ
คาปิบาร่าโอเคจบกันด้วยคาปิบาร่านะครับสวัสดีครับ
บาร่า โอ้ยต้อง
โอเคแล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา
โอเคอายิ้มส่งเพื่อนหน่อยลูก
ย
บ๊ายบาย
ปิดกล้องด้วยจ้า